ตำบลแม่ป้ากสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไปตำบลแม่ป้ากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ตำบลแม่ป้ากได้แยกมาจากตำบลแม่เกิงราษฎรส่วนใหญ่เป็นชาวพื้นเมืองอพยพมาจากอำเภอลอง ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังชิ้นไปทางทิศเหนือประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบห้า นาที โดยใช้เส้นทางคมนาคมทางหลวงสายแพร่วังชิ้นห่างจากจังหวัดแพร่เป็นระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตร เส้นทางจากจังหวัดแพร่ถึงอำเภอวังชิ้น จะผ่านอำเภอลองลักษณะเส้นทางลาดอย่างคดเคี้ยวไปตามลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขามีหมู่บ้านทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะพื้นที่ของตำบลแม่ป้ากแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง พื้นที่ภูเขาคิดเป็นพื้นที่ประมาณร้อยละหกสิบห้า สอง พื้นที่ราบลุ่มและที่ราบเชิงเขากระจายอยู่ไปทั่วระหว่างหุบเขา และลักษณะภูมิอากาศแบ่งออกเป็นสามฤดู สภาพทางเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพเนื่องจากในเขตตำบลแม่ป้ากความเจริญทางด้านเศรษฐกิจยังมีไม่มาก การดำรงชีวิตของราษฎรชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาศัยแรงงานครัวเรือนเป็นหลักมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าวและส้มเขียวหวาน ข้อมูลประชากร ตำบลแม่ป้ากประกอบด้วย สิบ หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด สามพันสิบหก คนเป็นชาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คนหญิง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า คน ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญ อ่างเก็บน้ำแม่ป้ากเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีการกักน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงปลายฤดูฝน สามารถทำการประมงได้ผลเป็นอย่างดีมีทิวทัศน์ที่สวยงามโดยรอบแวดล้อมไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน บ่อน้ำพุร้อนแม่จอกตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ เวียงโกสัยบ้านแม่จอกตำบลแม่ป้าก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่เป็นน้ำพุร้อนจากธรรมชาติที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส ลักษณะพิเศษของบ่อน้ำพุร้อนแม่จอกแห่งนี้ก็คือนอกจากจะมีบ่อน้ำร้อนแล้ว ยังมีธารน้ำเย็นจากลำห้วยแม่ปงไหลผ่านอีกด้วย แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต กระบวนการดำเนินงานได้แก่ หนึ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจระดับตำบล โดยคณะทำงานระดับตำบลเป็นแกนหลัก รวมกับคณะกรรมการระดับตำบล เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และภาคีการพัฒนาได้ประชุม โดยพร้อมกันเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการและสร้างความรู้ความเข้าใจด้าน ไอ ซี ที และแนวทางการดำเนินงานพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ สอง ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลของตำบลด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ โดยใช้ข้อมูลจปทข้อมูลกชชสองคข้อมูลทั่วไปของตำบลและข้อมูลภูมิปัญญาชาวบ้าน สาม ชี้แจงความสำคัญของข้อมูลจากโปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์วางแผนแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านต่างๆ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ซี ไอ เอ ตำบลแม่ป้าก เนื่องจากคนในตำบลยังมีปัญหาเรื่องรายได้ จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในตำบล คือกิจกรรมการทำกิ๊บติดผมและสร้อยคอแฮนด์เมด